เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอบคุณคณะรพสตหนองบอน อำเภอพัฒนานิคม เออ อำเภอนิคมพัฒนานะคะ จังหวัดระยอง ที่ให้โอกาสได้ต้อนรับด้วยอาหาร การทานอาหารตามลำดับการย่อยนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่มีความศรัทธาเมตตาเอ็นดูน้องนะคะ ซึ่งท่านให้ฉายาว่าหมอนุ่มนะคะ แล้วก็มาส่งน้องถึงจังหวัดสุรินทร์นะคะ รพสต.สาโรจน์ ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูมนะคะ ขอบคุณที่ให้แบ่งปันนะคะ องค์ความรู้แพทย์วิถีธรรม การทานอาหารตามลำดับการย่อยนะคะ พี่น้องมาในรอบนี้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เจริญธรรม สำนึกดี มีใจไร้ทุกข์นะคะ อาหารเราก็เตรียมต้อนรับทั้งเก็บภาพได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ตามโอกาสและสถานการณ์จริงค่ะ เจริญธรรมค่ะ